สวัสดีค่ะป้าเดือนมารีวิวเหรียญให้เบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้เหรียญสิบบาท ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าคือกัน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเนาะ เหรียญสิบบาท ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อันนี้ป้าเดือนก็ได้มาหลายเหรียญอยู่พี่น้อง อันนี้ก็ได้มาหลายเหรียญอยู่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เหรียญห้าบาทก็ได้มา เหรียญสี่บาทก็ได้มา เหรียญนั้นสิบบาทก็ได้มา นี่เหรียญสิบบาท ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าพี่น้อง อันนี้พระเศียรเล็ก ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง คันผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้อง อีกจักหน่อยก็หลายกว่าหน้าเหรียญอีก คันผู้ใดอั่นนั่น เพราะว่าช่วงนี้ยังพอหาได้อยู่ พอหา หาได้อยู่พี่น้อง เพราะว่ามันเขายังบ่ทันได้เอาเข้าระบบเบิดซุอันซุแนวเนาะ ที่ยังพอหาได้เล็ดลอดหาได้อยู่ แต่ว่าอีกจักหน่อยหาบ่ได้แล้วเด้พี่น้อง บ่มี ผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้อง ผู้ใดมีก็เก็บไว้ คันบ่นั่นก็ไว้ให้ลูกให้หลานเฮาเบิ่ง คันผู้ใดอยากซื้ออยากขายก็ เขาก็สิมีหม้องเขาซื้อขายอยู่พี่น้อง เก็บไว้ถ้าขายเขาเจ้าก็ได้ ก็มีหม้องรับซื้อขายอยู่ดอก แล้วแต่ตกลงราคากันได้เนาะ ป้าเดือนก็บ่รู้จักคือกันนะ เพราะว่าป้าเดือนบ่ซื้อบ่ขายเด้อพี่น้องเด้อ ป้าเดือนเก็บมาจากอั่นเงินทอนแหน่กับจากอั่นเขาเจ้าบอกป้าเดือนไปเอาอยู่ตู้น้ำแหน่ เขาเจ้าอั่นบอกให้มาเอา ป้าเดือนก็ไปเอาตามเขาเจ้าบอกนะ ก็เลือกเอาตั้งแต่เจ้าของอยากได้อั่น เลือกเอาตามเจ้าของอยากได้นะ เพราะว่าป้าเดือนเลือกเอารัชกาลที่เก้าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอีกจักหน่อยก็สิบ่มีในระบบแล้ว รัชกาลที่สิบก็ยังอั่นนั่นอยู่ ก็เป็นบางอันน่ะเขาเจ้าเก็บเนาะพี่น้องเนาะ บางอันเขาเจ้าก็ยังบ่ทันเก็บ แต่ว่าป้าเดือนเก็บซุ พ.ศ. เลยพี่น้อง เก็บซุ พ.ศ. เลย ของรัชกาลที่เก้าเก็บเบิดตั้งแต่เหรียญห้าสิบสลึงฮอดเหรียญนี่ฮอดแบงก์ก็เก็บพี่น้อง แบงก์ก็เก็บ แบงก์เก่าก็เก็บ ว่าแต่ได้อันใดเก็บอันนั้นล่ะพี่น้อง เก็บไว้ ไว้ท่าให้ลูกหลานเราเบิ่ง อันนี้ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเด้อพี่น้อง อันนี้สี่สิบเก้า เหรียญห้าป้าเดือนก็อั่นได้มาหลายเหรียญอยู่ เหรียญสิบก็ได้มาหลายเหรียญอยู่พี่น้อง นี่คันมีก็สิเก็บไว้เรื่อยๆจั่งซี้ล่ะป้าเดือนก็สิเก็บไว้เรื่อยๆ เก็บไว้อั่นถ้ามารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งนั่นล่ะ บ่ไปหยังดอก รีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งแต่ว่าบ่ซื้อบ่ขายดอก อันที่เขาเจ้าประกาศซื้อขายก็มีอยู่พี่น้องผู้ใดเก็บได้ก็เอาไปขายให้เพิ่น แล้วแต่สิตกลงราคากัน แต่ว่าป้าเดือนบ่ซื้อบ่ขายดอก เอามารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งซื่อๆ คลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้แล้วฝากกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อเป็นกำลังแรงใจให้ อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง กราบงามๆในอ้อมอกอ้อมใจพี่ใจน้อง ให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกข์อย่าพานมารอย่าพ้อเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ฝากบ้านป้าดวงสองกับดวงเดือนสี่สิบเก้าในเด้อป้าเดือนเฮ็ดอยู่สามช่องพี่น้อง เฮ็ด YouTube อยู่สามช่อง ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนในเด้อพี่น้อง อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยเบิ่งว่าป้าเดือนสิเอา อั่น เหรียญอันใดมารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่ง คลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ก่อนเอาไว้ติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้อง หวัดดีค่ะ